ครับสวัสดีครับ มาดูหมากันเย็นหีครับ หมาไอ้ว่ากามครับ มันหิวครับ ดูครับ อันนี้ก็จ้องเดียว จ้องจนหิว หมาจะหิวครับ ไอ้ก็หิว มาดูครับ หมาคู่ครับ อันนี้หมาตัวผู้ครับ มาผสมพันธุ์กัน มาเลยหิวครับ ลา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  ดูครับเลียครับจึ๊บ หายหิวครับ ดูควายมันควายใหญ่ครับ ควายใหญ่ครับ แต่สเปรดสเปรมา สมอย ต้องแม่สมาน